สวัสดีค่ะ นัทและนุชจาก Stayments Property ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่กันนะคะ อยู่ในหมู่บ้านปรานค่ะ เราจะพาคุณมาดู pool villa สำหรับขายและเช่า ซึ่งเป็นบ้านหรูสไตล์ล้านนาค่ะ
ค่ะบ้านนี้นะคะก็ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอนพร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ แล้วก็อีก สาม ห้องอเนกประสงค์นะคะสำหรับทำห้องรับแขกรับแขกหรือว่าทำเป็นห้องโฮมออฟฟิศก็ได้นะคะ แล้วก็ด้านในนะคะสำหรับบ้านหลังนี้สามารถจอดรถได้จำนวน สี่ คันนะคะ สอง คันบริเวณด้านหน้าและอีก สอง คันบริเวณด้านหลังค่ะ
ค่ะ บ้านหลังนี้ค่ะ ตั้งอยู่บนที่ที่ดินนะคะ ทั้งหมด สองร้อยสิบเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยประมาณ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร ซึ่งเป็นบ้านที่มีขนาดใหญ่สำหรับครอบครัวใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยค่ะเมื่อเราเดินเข้ามาถึงในตัวบ้านนะคะสำหรับชั้นหนึ่งค่ะ ชั้นแรกนี้เราจะพบกับห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกซึ่งมีโซฟาขนาดใหญ่พร้อมทั้งทีวี อันนี้เป็นส่วนแรกของบ้าน ตรงส่วนนี้นะคะ ความโดดเด่นก็จะอยู่ที่เพดานค่ะ มีเพดานที่สูงเท่ากับชั้นสองเลยมีโคมไฟที่สวยงาม บ้านหลังนี้จะตกแต่งสีเป็นสไตล์ cozy นะคะ ทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายค่ะ มาในชั้นนี้มีหนึ่งห้องนอนค่ะ ทางด้านนี้ค่ะ หนึ่งห้องนอนพร้อมห้องน้ำค่ะ มีตู้เสื้อผ้าต่างๆ โต๊ะเครื่องแป้ง เรียบร้อยเราสามารถมองเห็นวิวด้านหน้านะคะ ในส่วนของห้องน้ำค่ะ ก็จะมีความ Impact แบ่งเป็นสัดส่วน อันนี้จะเป็น toilet แล้วก็อันนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็น rain shower นะคะถัดมาค่ะ ห้องถัดมาซึ่งอยู่ตรงข้ามกับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้ จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ มีขนาดใหญ่ มีแอร์ในตัว เราสามารถปรับเปลี่ยนห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนอีกห้องนึงได้เลย ประตูภายในห้องด้านนี้นะคะ จะเป็นประตูห้องน้ำที่สามารถทะลุออกไปห้องน้ำห้องเมื่อสักครู่นี้ได้เช่นเดียวกัน ตอนนี้นะคะเจ้าของเดิมเธอใช้ห้องนี้เป็นห้องทำงานค่ะ pool villa ที่นี่ค่ะมีความแตกต่างจาก pool villa ที่อื่นๆในเชียงใหม่ซึ่งเป็น pool indoor นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องรับประทานอาหาร วิลล่านี้มีสองครัวค่ะมีครัวฝรั่งแล้วก็ครัวไทย ครัวฝรั่งก็จะมี เคาน์เตอร์ขนาดใหญ่ที่เราสามารถทำอาหารไปด้วย hang out ไปด้วยกับแขกที่มาที่บ้านได้นะคะ มี cabinet ต่างๆ ซึ่งจุของได้เยอะเลยค่ะ นี่ ถ้าเราเปิดประตูออกมาทางด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยค่ะ โอเค ประตูนี้นะคะเราสามารถเดินออกไปทางหน้าบ้านได้ ซึ่งถ้ามี maid maid สามารถเดินตรงเข้ามาที่ครัวไทยได้เลยโดยไม่ต้องเดินผ่านเข้าไปในบ้านนะคะ ในครัวก็มีทีวี ที่จริงห้องนี้นะคะเราสามารถ turn เป็นห้องคาราโอเกะได้เลย เพราะมีความมีขนาดใหญ่แล้วก็ ผนังค่ะ สังเกตได้เลยว่าผนังเป็น double wall หากสมมุติว่าเราต้องการความเป็นส่วนตัวในการรับประทานอาหาร เราสามารถใช้บานสไลด์เพื่อกั้นระหว่างห้องครัวและห้องรับประทานอาหารได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ สระว่ายน้ำ indoor อย่างที่นัดแจ้งไปเบื้องต้น มีขนาด สี่คูณสิบเมตรค่ะ เป็นสระคลอรีนนะคะ หลังคาใช้เป็นหลังคากระจกใส บ้านหลังนี้นะคะมีอายุประมาณเจ็ดปีค่ะ ซึ่งไม่เคยปล่อยเช่า เจ้าของอยู่เองมาโดยตลอด แต่ตอนนี้เหมือนเจ้าของเธอ มีบ้านเพิ่มขึ้น อันนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านหลังนี้ค่ะเป็นโรงจอดรถอีกที่หนึ่งที่คุณนุชได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่าบ้านหลังนี้มีทางเข้าออกได้สองทางอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งประตูที่เราสามารถจอดรถยนต์ได้ ตรงด้านหน้านะคะจะเป็นเหมือนห้องสต็อกค่ะใส่อุปกรณ์ ต่างๆซึ่งมีประตูบานสไลด์เก็บเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นสวนด้านหลังบ้านค่ะ ด้านหน้าที่เราเห็นจะเป็นห้องที่เอาไว้เก็บพวกปั๊มของ ของสระว่ายน้ำ บ้านมีรั้วรอบขอบชิดที่ดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยและมี ซี ซี ที วี ที่บ้านด้วย แค่ชั้นหนึ่งนะคะทุกคนจะเห็นได้ว่า มีการใช้พื้นที่ มีมีการออกแบบ ให้ได้ใช้พื้นที่ทุกส่วนของบ้านจริงๆ มาค่ะเดี๋ยวนัทพาไปดู ห้องเมดด้านนอกกันค่ะ อ๋อตรงนี้มีห้องน้ำสำหรับแขกอีกหนึ่งห้องนะคะ ด้านนอกตรงนี้นะคะเป็นลานซักล้างค่ะ ก็จะมีลานตรงนี้ด้วย เดินออกมาด้านนี้ค่ะ เป็นห้องแม่บ้านค่ะ เหมือนอินสูตเหมือน คอนโดเล็กๆสักห้องเลยมีทั้งห้องน้ำตู้เสื้อผ้า เตียง สามารถอาศัยอยู่กันได้ประมาณสามคนเลยนะคะเพราะว่าข้างล่างเป็น queen size แล้วก็ข้างบนเป็น single bed ตู้เสื้อผ้าก็มีพร้อม เชิญค่ะ เนี่ยค่ะอย่างที่นัทบอกว่า maid สามารถเดินตรงเข้ากับห้องครัวซึ่งผ่านประตูนี้ได้เลยทุกท่านจะสังเกตเห็นนะคะว่าประตูทุกบานของบ้านหลังนี้เป็นประตูไม้จริงนะคะ ข้อดีของประตูไม้จริงก็คือเก็บเสียง เสียงด้านนอกจะไม่มารบกวนเราอ่าฮะแล้วตัวเราเองอย่างที่นัทบอกว่าเราสามารถ turn ห้องต่างๆเนี่ยห้องอย่างเงี้ย เป็นห้องคาราโอเกะได้เลยเพราะว่ามันเก็บเสียงได้ดีมาก พื้นก็เป็นไม้จริงค่ะเป็นไม้เนื้อแข็งเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสองนะคะ และห้องที่นุชอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้นสองนะคะ เหมาะสำหรับที่จะเป็นห้องรับแขกนะคะ แล้วหรือจะทำเป็น ออฟฟิศภายในบ้านก็ได้นะคะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างเลย มีพื้นที่บริเวณกว้างนะคะ และด้านนี้ค่ะสำหรับห้อง อเนกประสงค์ชั้นสองนะคะ จะบอกว่าความพิเศษจะอยู่ตรงที่มีระเบียงนะคะ เป็น terrace ขนาดใหญ่ สามารถมองเห็นวิวหมู่บ้านนะคะ ได้บริเวณโดยรอบเลยทีเดียว ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะคะสำหรับชั้นสอง ค่ะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ เป็นห้องอเนกประสงค์นะคะ ขนาดเล็กที่อยู่บริเวณชั้นสองนะคะ ซึ่งอยู่ติดกันนะคะ กับห้องอเนกประสงค์ห้องใหญ่นะคะ ห้องความพิเศษของห้องนี้เหมาะสำหรับการทำเป็น โฮมออฟฟิศนะคะ เพราะว่าจะมีขนาดเล็กกว่าห้องสักครู่นี้ และความพิเศษของห้องนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือ สามารถที่จะลิงก์ออกไปนะคะ บริเวณ terrace ของหลังบ้านได้ ซึ่งความพิเศษของตรงนี้ สามารถที่จะออกไปแล้วก็เห็นวิวดอยสุเทพได้เลยนะคะ บริเวณหลังบ้าน จะเป็น terrace มีความกว้างใหญ่นะคะ แล้วก็มีวิวดอยสุเทพ ซึ่งเป็นทิวทัศน์นะคะ ยอดนิยมของจังหวัดเชียงใหม่เลยทีเดียว สามารถมองเห็นบริเวณวิวด้านหลังหมู่บ้านได้โดยรอบเช่นเดียวกัน เราจะไปดูกันนะคะสำหรับห้องด้านในนะคะ ซึ่งเป็นห้องนอนนะคะ อีกสามห้องนะคะ ตามนุชมาด้านนี้เลยค่ะ และห้องนี้นะคะคือห้องแรก นะคะ จะเป็นห้องนอนห้องเล็กนะคะ ต้องบอกว่าทุกห้องนะคะ จะมีเป็นเตียง king size นะคะ เตียงขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าและห้องแต่งตัวนะคะ อยู่ในห้องเดียวกัน และความพิเศษของทุกห้องนะคะก็คือ ทุกห้องจะมีห้องน้ำนะคะในตัว แยกเป็นสัดส่วนระหว่างห้องน้ำและห้องอาบน้ำนะคะ ถัดมาอีกหนึ่งห้องเป็นห้องนอนนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ แต่ห้องนี้จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าห้องนี้เป็นเตียงขนาดใหญ่เช่นเดียวกัน และมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะคะ แยกห้องอาบน้ำและห้องน้ำนะคะ อย่างเป็นสัดส่วนเลย ถัดมาอีกหนึ่งห้องค่ะ จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ สำหรับห้อง Master Bedroom ของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่บริเวณชั้นสอง ซึ่งจะมีเตียงขนาดใหญ่และตกแต่งอย่างหรูหรานะคะ บริเวณด้านหน้านะคะ จะมีระเบียงเปิดออกไป สามารถชมวิวได้นะคะ ชมวิวบริเวณหมู่บ้านได้โดยรอบ และระเบียงเนี่ยจะมีความยาวหักมุมเป็นตัว L เลย ค่ะ ก็จะเห็นว่าห้องนี้นะคะมีความเป็นสัดส่วนนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างนะคะ และความพิเศษของห้องนี้นะคะ จะมีห้องแต่งตัวที่กว้างมาก มีตู้เสื้อผ้าบริเวณด้านในเนี่ยถึงสองด้านเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งมีความจุมากๆเลย และด้านนี้ค่ะ จะเป็นห้องน้ำที่มีห้อง shower และห้องน้ำที่แยกกันเป็นสัดส่วน มีอ่างอาบน้ำจากุชี่เป็นห้องเดียวที่เป็น master bedroom นะคะ
ค่ะ จากที่ดูบ้านไปแล้วนะคะ ข้อดีของหมู่บ้านนี้ค่ะ คือมีความเงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัว บ้านแต่ละหลัง มีแต่เพื่อนบ้านที่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ สงวนราคาขายณตอนนี้นะคะ อยู่ที่ สามสิบหก ล้านบาทค่ะ ค่าใช้จ่ายต่างๆในวันโอน คนละครึ่งนะคะสำหรับผู้ซื้อและผู้ขาย ราคาเช่าณตอนนี้ค่ะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ หากท่านใดสนใจ
เราก็จะมีแปะรายละเอียดของการติดต่อนะคะสำหรับในส่วนของการติดต่อ Statement ไว้ที่ท้ายคลิปนี้นะคะ ถ้าท่านใดสนใจให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน Statement ด้วยค่ะ แล้ววันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย